สวัสดีค่ะ เบลเองนะคะ จากบริษัทจำหน่ายตั๋วเครื่องบิน Ticket Plan ทัวร์หาดใหญ่นะคะ วันนี้เบลจะพาไปดูสายการบินนกแอร์กันนะคะ ว่าเส้นทางภายในประเทศของเขาอะค่ะในปัจจุบันอ่าเขามีเปิดเส้นทางบินตรงจากกรุงเทพดอนเมืองสู่จังหวัดอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละภาคนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เรามาดูกันทางภาคเหนือก่อนนะคะ ทางภาคเหนือจะบินตรงจากกรุงเทพดอนเมืองนะคะ ทั้งหมด แปด จังหวัดนะคะ ประกอบด้วยเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน น่านนะคะ แพร่ ลำปาง แม่สอด พิษณุโลกนะคะ สำหรับทางภาคอีสานนะคะ สายการบินนกแอร์เปิดบินทั้งหมด หก จังหวัดนะคะ ประกอบด้วยจังหวัดเลย อุบลราชธานี อุดรธานี สกลนคร บุรีรัมย์ และนครพนมนะคะสำหรับทางภาคใต้นะคะ สายการบินนกแอร์เปิดบินทั้งหมด เจ็ด จังหวัดนะคะ จะมีจังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ภูเก็ต ตรัง แล้วก็หาดใหญ่นะคะ ค่ะสำหรับผู้โดยสารนะคะที่ต้องการให้ทางบริษัท Ticket Plan นะคะ ได้ดูแลการเดินทางให้ท่านนะคะ สามารถกด Line ไอ ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หรือกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ